สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับวันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายกันนะครับผมดาวศุกร์ย้ายของวันที่สามพฤศจิกายนนะครับจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับผม ดาวธาตุน้ำสะอาดไปเข้าน้ำสกปรกมีเกณฑ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกแล้วนะครับผมเดอะบันกันอีกรอบนึงนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เรามาเข้าคลิป ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ย้ายราศีฮะ
ย้ายครับผมวันนี้ผมอยู่กับหมอเอกดูดวงนะครับผม
ใช่ครับ
ปกติเราจะมานั่งแจมกันเรื่อยๆครับ
ผม ใช่ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่ากิจกรรมในการ
ครับผม
ทายดวงอัดคลิปนะฮะ
ครับ ครับผมแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องความรู้โหราศาสตร์กัน
ครับ
คุยกันอยู่บ่อยๆวันนี้เลยมาอยู่ในคลิปผมบ้างเลย
ได้ครับ
ครับผมหมอเอกดูดวง มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เยอะถ้าอยากจะลองไปติดตามหมอเอกไปที่ไหนครับ
มีสอง channel นะครับหลักๆก็คือ
ครับผม
เพจ Facebook หมอเอกดูดวงภาษาไทยเลยนะครับ Instagram นะครับ
ครับผม
หมอเอกสี่เจ็ด M O R ขีดล่าง E A K สี่เจ็ด นะครับแล้วก็อีก
ครับผม
channel หนึ่งนะครับคือ TikTok อะไรนะตอนโน้ตอันนั้นก็
เอา
search หมอเอกดูดวงได้เลยเช่นกันนะครับ
ครับลองเข้าไปดูนะครับผมมีความสามารถหลากหลายมากอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่ดาวศุกร์ย้าย
ครับ ครับ อ่าอ่า
ดาวศุกร์เรา เดือนพฤศจิกายนนี้มีการย้ายนะครับตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบก็คือต้นเดือนยันปลายเดือนเลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เข้าในตำแหน่งแล้วพี่เอก
ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในตำแหน่งนิจหรือราศีกัน
ครับผม
นะครับแต่เราจะพูดถึงนิยามดาวศุกร์ก่อนดีกว่าครับหมอโอว่านิยามของดาวศุกร์เนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไร
ครับผม อ่ะสุขครับผมคนเรามีความสุขก็ต้องมีเรื่องของการเงิน
ครับ ครับ
มีเงินก็มีความสุข
ใช่
ความรักอีกหนึ่งอย่างก็
อ่า
ทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้นได้
อ่าเพราะดาวศุกร์เนี่ยมองถึงเรื่องอ่ะกิเลสทางโลกนะครับความหลงใหลความชื่นชอบกิเลสสมบัติทางโลกโภคทรัพย์ทางโลกเนี่ยคือนิยามของดาวศุกร์นะฮะและการที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในโหมดของราศีอะไรนะครับป๋า
ครับผม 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 อ่ะราศีกันคนคู่
ใช่
นะครับผมเป็นทวิภาวะราศีนะครับผม
นะฮะ อ่าและราศีกันยังเป็นราศีธาตุ
ธาตุดินนะครับผมดินสกปรก
ดินอ่า ใช่นะครับ
ดาวศุกร์เป็น
ธาตุน้ำสะอาด
น้ำสะอาดน้ำ ใสๆมาเจอดินสกปรก
ก็
น้ำเปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนสภาพแน่นอนจากสิ่งที่จะกินได้กลายเป็น
ใช่ครับ ก็ขุ่นละกินไม่ได้ละ
ขุ่นละ ใช่นะครับผมอ่ะพอเข้าในตำแหน่งนี้ปุ๊บความหมาย
นะฮะ
ที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการเงินกับความรัก
ใช่
อ่ะกลายเป็นว่าได้มาปุ๊บเอ๊ะมันสกปรก
อ่ามันจะ
ความรักที่ได้มา
มันก็จะดูแบบว่าต้องได้มาด้วยแบบวิธีแปลกๆละ
อ่าครับผม
นะครับการเงินที่ได้มาก็จะแปลกๆละมันจะไม่คลีนไม่ใสละ
ใช่อาจจะถูกกล่าวหาถูกตำหนิ
ครับ ครับ
ถูกคนมองได้ว่าเอ๊ะไปได้มาอย่าง ไม่ค่อยถูกต้องหรือเปล่า
อ่า ว่าดาวศุกร์ตำแหน่งเนี้ยมันก็จะส่งผลถึงว่าคนอาจจะพูดถึงในเรื่องการเงินเราแปลกๆในเรื่องความรักที่เราได้มาแปลกๆใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับผมในตำแหน่งของราศีกันนั้น เกษตรของราศีกันนั้นก็คือดาวพุธ
ใช่
ดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุกับ ดาวศุกร์อยู่พอดีเลย
ดาวศุกร์คือดาวพุธก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับคือราศีกันเนี่ย
เสพ เสพอะไรนะที่เมื่อกี้บอกว่าเสพสมค่ะ
เสพสมจนสมซามอ่านี่คือพุธศุกร์ถึงกัน
ตา ครับผม มาเจอกันพอดีเลยคราวนี้
กันชานะครับ
ครับ
ดาวพุธเนี่ยถือเป็นเหมือนเป็นเจ้าบ้านของราศีกันนะครับราศีกันคือบ้านนะครับดาวพุธคือเจ้าของบ้านเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาในบ้านก็ต้องเจอกับเจ้าของบ้าน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
คราวนี้พวกเดียวกันก็ยิ่งตามใจลุยกันไปใหญ่ไม่ว่าจะผิดจะถูกก็ไปกันหมด
ใช่ ครับ ก็ อวยกันไปหมด
ใช่ครับผมอ่ะอันนี้คือนิยามและก็ตารางก่อน
นะฮะ ครับ
ครับส่วนลืมบอกไปว่าสิ้นเดือนช่วงช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับผม
ใช่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ
ครับผมเพราะว่าดาวศุกร์เราจะออกแต่ตอนนี้จะเข้าไปเล็งกับดาวราหู
อ่า
ที่อยู่ในราศีมีน
มีเพราะราหูเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันว่าราหูท่านย้ายในเดือนตุลาคมย้ายเข้ามีในเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นพอดาวศุกร์ ย้ายเข้ามาปุ๊บก็จะมีองศาช่วงวันที่จะเจอกันพอดีพอดีเลยจึงจะส่งอิทธิพลถึงกันในระดับองศาของดาวนะฮะ
ครับผม คราวนี้ความอยากมีอยากได้เจ้าโปรจงโปรเจกต์อยากนั่นอยากทำโน่นทำนี่เหตุเกณฑ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแต่แต่ละราศีแต่จะไม่เหมือนกันแต่ความหมายคือประมาณนี้
ใช่ ครับ
แต่ความสำเร็จนั้นจะบอกว่าโอกาสน้อย
อ่านะครับ
อ่ะ เราก็เลยมาเตือนกันก่อนว่าถ้าคิดอยากจะทำต้องลงมือให้เต็มที่
ใช่หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็น short term นะเป็นกำไรระยะสั้นอ่ะก็ลุยก่อนก่อนเลยก่อนว่าจะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
ครับ ใช่ครับผมอ่ะ
นะฮะก่อนวันที่เพราะวันที่ยี่สิบเจ็ดลงไปอ่ะถึงวันที่สามสิบอ่ะเออมันจะดูว่ามันยากขึ้น
ใช่ครับผมอันนั้นอาจจะตอนนั้นอยากจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ให้ทำ
อ่า นะฮะ อ่า
ลองปุ๊บโอกาสจะสำเร็จจะยาก
ครับ
อ่ะแต่ละราศีจะเข้าคนละเรือนคนละภพกัน
อืม
สิ่งที่จะเกิดจะเจอก็คนละแบบกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวแต่ละราศีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ครับ
ครับมาพบกับการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผมของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
นะครับผม
คลิปนี้เรามาถึง
พบ มาถึงชาวราศีเมถุน
ใช่
เมถุนเนี่ยคืออะไรครับอ๋อ
ก็เรียกได้สองอย่างนะบางคนก็เรียกเมถุนบางคนก็เรียกมิถุนเอาแล้วแต่สะดวกอ่านะครับ
อ่า อ่าครับผมแต่แต่จริงๆแล้วคือเมถุน
ครับ
เสพเมถุนอ่าก็เพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นเรื่องของการเงินความรักอ่า
<laughs> อ่า อ่าเหมือนที่เราโจหัวมาเมื่อต้นคลิป
ใช่ถูกต้องครับผมคราวนี้ดาวศุกร์วิ่งเข้าราศีกัน
นะครับ
ชาวราศีเมถุนนั้นเกิดสองเอฟเฟกต์เกิดขึ้นจากสองภพครับผม
เพราะศุกร์ที่เข้ากันเนี่ยกันก็เจ้าบ้านก็เป็นดาวพุธเช่นเดียวกับดาวของลัคนาราศีมิถุนเหมือนกันเอฟเฟกต์ถึงตัวแน่นอนอันนี้บอกเลยถึงตัวแน่นอนเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าแรงเอื้อมหรือที่มันส่งกันถึงใช่ไหมฮะหมอโอ๊นะครับมันเรือนพุธเหมือนกัน
ครับผมครับ ครับผมอ่า
อืม
อันดับแรกเลยมาจากเรื่องวินาศ
ค่ะ
วินาศวิ่งเข้าพันธุ
ครับ
ก็วินาศนี่น่าจะดีแล้วชื่อเสียชื่อ
ใช่แค่ชื่อก็ต้องระวังนะ
ครับผม
วินาศพันธุอ่ะเอาเรื่องสำคัญก่อนที่เราอยากจะเตือนคือเรื่อง สุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน
สุขภาพใช่ครับเพราะวินาศหมายถึงการเยียวยาหมายถึงการรักษาอ่ะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการ
ใช่ ครับ
ไป
ครับ
โรงพยาบาลเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้บ้าง
หาหมอหาหมอ ใช่
ครับผม
ดังนั้นก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนที่มีผู้ใหญ่นะครับโดยผู้ใหญ่ที่ท่านอายุมากๆเนี่ยนะฮะที่อยู่ในบ้านน่ะต้องรอบคอบและระมัดระวังและดาวศุกร์เนี่ย นะครับมันเป็นดาวธาตุน้ำกันเนี่ยมันเป็นดิน
ดินครับผม
น้ำบนดินถ้าส่วนตัวผมพยากรณ์นะให้ระวังการลื่นล้มจากน้ำโดยเฉพาะในห้องน้ำนะครับต้องระวัง
ครับผมอ่า อันนี้ก็ ไม่อยากให้เกิด
อ่า
พยากรณ์ไปก่อนได้ครับแต่ระมัดระวังให้ดี
อันนี้เป็นแค่หนึ่งหนึ่งความคิดเห็นส่วนตัวอ่า
เข้าใจครับผมดีครับผม
ครับ
อ่าให้ระวัง การลื่นการอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้อ่ามา
ครับ
อันดับที่สองคือภพปุตตะ
จ้ะ
ปุตตะวิ่งเข้าพันธุ
อ่า
อ่า
นะครับ โอ้เขาเรียกว่า
ก็บอกว่าพันธุ ตรงนี้ ต้องเริ่มที่บอกว่า ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาในภพพันธุก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน
อ่า ครับ
<coughs> เป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นเหมือนทรัพย์สินก็ได้อ่ะ
ใช่
เอานี้ปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะอยากจะทำอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้
ครับ ใช่
อ๋อเมื่อกี้ผมขอย้อนไปนิดนึงครับผม ภพที่ดาวศุกร์เข้าเป็นทวิภาวะราศี
อ่า
อ่าตอนนี้เข้ามาอยู่ในภพพันธุเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือการที่จะไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ไปเอาใจเขา
ครับ
เขาอยากได้อะไรตามใจ
ครับ
อยากจะทำโน่นทำนี่ดีครับดีครับไปเต็มที่เลย
อ่า ครับ
มีอะไรเดี๋ยวผมออกให้เอง
อ่า
ดูแลเต็มที่
อันนี้ราศีเมถุนต้องระวัง
ต้องก็ในขอบเขตที่ถูกต้องครับผมอะไรที่มันเกินความสามารถของตัวเองไปก็ต้องระวังนิดนึง
ใช่ ครับ
ครับแล้วคราวนี้ปุตตะเข้าในภพพันธุ
เอา
นะที่มีเกณฑ์ที่แบบว่าเอ้ย อยากได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็เป็นไปได้
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ๆอ่ะอาจจะมีคนในบ้านหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะครับมีไอเดียหรือมีโปรเจกต์หรือมีใครมาชักชวนให้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอ่า
อ่าเป็นไปได้
แต่สิ่งที่ทำแปลกๆใหม่ๆเนี่ยนะครับมันต้องตามต่อว่าในรูปดาวเนี่ยมันจะส่งผลไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จหรือทิศทางที่มันจะเสียหาย
อ่าพี่เอกพูดนี้ปุ๊บคราวนี้เราโยงสามอันเลย
ครับ
วินาศปุตตะพันธุอ่าคราวนี้
อ่า
น่าจะเห็นชัดกว่าเดิม
พอมันมีคำว่าวีนาศเข้ามาคนก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าน้ำหนักในการพยากรณ์มันจะเริ่มเริ่มติดลบเริ่ม
มันก็เริ่มติดลบไปเลย
negative ละเพราะฉะนั้นนะ
อ่าครับผม
การริเริ่มอะไรใหม่ๆที่วีนาศเนี่ยที่เรายังไม่รู้จักดีพอหรือเรายังไม่ศึกษาดีพอโอกาสที่จะถูกหลอกถูกลวงหรือเกิดความเสียหายมันก็มีค่อนข้างสูง
ใช่ครับผม แต่ตัวนั้นเดี๋ยวจะโชว์กันสิ้นเดือนอันนี้พอมันมีเรื่องอะไรใหม่ๆปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยได้กำไรง่ายอ่ะลอง
อ่า แล้วกลายเป็นว่าเราคอยตามอีก
ถูกต้องเราตัดสินใจอะไรไม่ได้อ่ะอ๋อเห็นดีเห็นงามตามตอนนี้ต้องระวังหนึ่งเรื่องครับผมมีเกณฑ์ที่จะ
อ่าคอยตามอีก อ่า ครับ
ญาติผู้ใหญ่เราอาจจะเอ้ยมี call center แปลกๆมาคราวนี้มารูปแบบใหม่ๆโทรเข้ามาเอ้ยลงทุนไหม
อืม เรา อ่า อ่า ก็
สองพันได้อีกสองแสนอ่ะอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ลงทุนอะไรแปลกๆที่มันแบบว่าดูมันลอยๆ
ใช่ครับผมเพราะว่าเข้าพบวินาศ
เออดูแล้วมันดูจับไม่ได้อ่า
ด้วยตรงนี้ ความจริงมันหาไม่เจอ
อ่า
ฉะนั้นอะไรที่ มันง่ายเกินไปมันได้เงินง่ายเกินไปให้ระวัง
หรือผลประโยชน์อะไรที่มันมาตุมๆแปลกๆที่มันวาดฝันวาดฝันไว้ว่าถ้าลงเท่านี้อาจจะต่ออีกนิดนึงอาจจะได้อันนี้กลับมาอันนี้จะต้องระวัง
ใช่ครับผม ใช่ถูกต้องครับผมอ่ะไม่รู้จริง สืบหาข้อมูลก่อนอย่าเพิ่งรีบใจร้อนนี่วิธีแก้
ใช่ ครับ
ครับผมเราแก้กันด้วยความหลักความเป็นจริง
ครับ
เพราะว่ามันมีเกณฑ์อะไรแบบนี้จะเกิดขึ้น อ่ะพอทุกอย่างอยากทำอะไรตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงปุ๊บพอคราวนี้วิ่งมาปลายเดือน
อืม
ดาวราหูเรา กับดาวศุกร์วิ่งมาเจอกัน
เจอกันนะครับ
คราวนี้แหละ ไอ้สิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะดาวราหูเป็นดาวเอาแต่ใจ
อ่าครับ
เฮ้ยใช่เลยถูกต้องเลยตอนนี้ดาวราหูเราอยู่ในระหว่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงเกิดขึ้น
ใช่ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงเผื่อคนอาจจะงงว่าอ่ะถ้าคนที่ตามเรื่องโหราศาสตร์จะเข้าใจว่าราหูย้ายราศีเข้ามีนเอ๊ะจะมาถึงกันได้ยังไงมีนกับกันเป็นราศีตรงกันข้ามการที่ย้ายมาถึงเนี่ยคือเขาทำมุมเล็งกันเหมือนมวยคู่แดงคู่น้ำเงินที่สนิทองศาและเตรียมฟาดฟันกันละอันนี้เขาเรียกว่า
ครับมีส่งผลกันให้
ส่งผลสนิทองศาถึงกันละโดยเฉพาะสิ้นเดือนหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงสามสิบเนี่ยอันเนี้ยไฮไลท์ฮะ
ครับผม ครับผมใช่พอคราวนี้มาเจอกันปุ๊บความแตก
อ่า ความแตกที่มันมีมันตีได้สองอย่างคือเรารู้ทันก่อนหรือว่าเราโดนไปโกงไปแล้วแล้วถึงค่อยมารู้ว่าโอ้รู้อย่างนี้คำว่ารู้อย่างนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถ้ามารู้ อ่าใช่ครับ ต้องเสียค่าโง่ซะก่อนอ่ะเราไม่อยากให้คุณเสียค่าโง่
ใช่ ครับ
เราก็เลยมาบอกมีเกณฑ์อะไรแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมทำอะไร
ใช่
ทำด้วยความรอบคอบทำด้วยความ
ครับ
ครับผม
ทำด้วยความรอบคอบสุขุม
สุขุมเช็คให้ดีก่อน
อ่าอีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์มันจะมีนิยามในเรื่องความรักด้วยอ่าขอเกริ่นนิยามเรื่องความรักนิดนึงนะครับ
ค่ะอ่ะว่ามาเลย
ชาวมิถุนช่วงนี้ปุตตะมันก็เป็นภพที่มีโอกาสพบรักหรือพบอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะครับต้นเดือนก่อนที่จะเจอราหูนะครับที่เราบอกไปมันก็ทรงดีอ่า
ครับผม ครับผม
พอปลายเดือนมันจะเป็นทรงแบดนะครับเพราะนั้นเจอใครในช่วงนี้ก็ให้รอบคอบค่อยๆดูโอเคเรื่องอารมณ์เราไม่ห้ามกันความรักความชอบมันเกิดขึ้นได้แต่เราอยากให้ค่อยๆใช้เวลาค่อยๆดูกันไปถ้าเขามาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องเอาฝันมาวาดไปแล้วว่าเออเอาเอาจากจะได้ไอ้นี่นะอยากจะได้ไอ้นี่อยากเอาเงินไปทำนี้นะให้รู้ไว้เลยว่าอันนี้มันจะเริ่มเข้าใน
อืมครับผม
section ที่มีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงแล้ว
บอกไว้ ใช่ครับผม
นะครับ
ก็นี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ศุกร์มันมาเป็นมิตรด้วยเหมือนกันครับแต่พอดีเราใช้หลักการอะไรหลายๆอย่างที่โยงกันออกมามันก็เลยความหมายเป็นแบบนี้ผมคิดว่า
ครับ ครับ
อันนี้คือความหมายที่เราเฉพาะเจาะจงจริงๆเป็นคลิปที่เอามาเตือนกันไว้ก่อนนะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภครับผมขอให้
ครับ ราศีมิถุนครับอ่ะ
เออราศีเมถุนขอโทษทีนะครับผมโอเคงั้นขอให้โชคดีนะครับผมทำอะไรอย่างมีสติ
ราศีมิถุนอ่านะครับ
ลงทุนทุกอย่าง
มีสติรอบคอบ
ใช่ครับผม
คอนเซ็ปต์ชาวมิถุนช่วงนี้อะไรที่มันง่ายเกินไปหรือมันแปลกเกินไปอ่ะมีโอกาสโดนนะถูกหลอกช่วงนี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปการพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ ยอดไลค์ยอดแชร์ที่มีให้นะครับ แล้วก็ยอดวิวด้วยนะครับผมผมขอบคุณอย่าง ยิ่งนะครับผมจากใจเลยนะครับครับผม ครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์คำถามอะไรถามเข้ามาได้เลยนะครับผมครับมีเวลาผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมขอบคุณอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับที่ยังใครยังไม่ได้ทำนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ